ถ้าจริงเนี่ยนะ หลานฝ้ายเวลาปวดฉี่อะตรงนั้นอะมันจะต้องเป่งๆ ถ้าตรงนั้นพี่เป่งๆแสดงว่าพี่ไม่ได้โกหก แต่ถ้าไม่เป่งแสดงว่าพี่โกหก
โอ้นี่มันเชื่อแบบไม่ต้องพิสูจน์ได้ไหม
ลูกชายตายินแห่งบางกอกไม้แดง อาจได้BKL ค่าตัวโคตรแพง เรื่องดีไม่เคยทำจำได้แต่เรื่องชั่ว กูร้องประกาศให้ทั่ว ว่าคนชั่วเจ็ดแผ่นดิน
ก็แม่นเหมือนตาเห็นเลยนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามช่องนี้น่าจะรู้นะครับว่าผมทำแกะตัวอย่าง แล้วก็เดาเรื่องราวว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ อันนี้ก็เดาง่ายเกิน มันบ่งบอกให้เรารู้ว่าซิทคอมเรื่องนี้มันเริ่มตันแล้วใช่ไหมครับ หาทางเล่นอย่างอื่นยากแล้วใช่ไหม มันก็เลยวนๆอยู่กับเรื่องเดิมซ้ำๆบ่อยเกินไปครับ คือถ้านานๆเล่นทีเนี่ยก็ได้อยู่นะ แต่เล่นบ่อยเกินไป ผมก็เลยจับทางได้นั่นเอง คุณนุ้ยสุจิราเธอมานะครับ อันนี้ก็หาดีครับ บอกเลยใน EP นี้เธอคือตัวแบกของซิทคอมเรื่องนี้เลยนะครับ สนุกเอามากๆเลยนะ อยากให้เธอกลับมาอีกจังเลยครับ อ่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะไปคุยกันต่อกับเป็นต่อ EP ที่ 49 นะครับ ก่อนไปรบกวนเพื่อนๆกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ
จริงเหรอ
อืม
น่ารักที่สุด สนใจเป็นผัวนวลสักคืนไหมคะ
อย่าเลยนุ่นเดี๋ยวติดใจพี่ขึ้นมามันจะกลายเป็น2 คืนนะ
7 คืนเลย
เรื่องราวเริ่มต้นที่ BKL ครับผม พี่ยมกับพี่วอกเนี่ยกำลังแทะโลมน้องอิ่ม <laughs> แทะโลมกันใหญ่เลยนะ เสร็จแล้วแกก็มาชวนพี่เป็นต่อไปอาบอบนวดครับ ใช้มุกเดิมๆ ถ้าไม่ปลดปล่อย อาจจะกลายเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากก็ได้ พี่เป็นต่อแกไม่หลงกลหรอกครับไอ้มุกเดิมๆโง่ๆแบบเนี้ยนะ สุดท้ายพี่ยมกับพี่วอกก็กำลังจะไปบางบาครับ มันผิดสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าตรงที่สองคนไม่ยอมรอพี่เป็นต่อนะครับ แกบอกว่ามึงไม่ยอมเลี้ยงอาบอบนวดกูกูไม่รอมึง เพื่อนๆคิดว่ามันแปลกไหมครับ แค่นี้ก็น่าจะจับทางได้แล้วใช่ไหมครับอ่ะไปกันต่อครับผม จากนั้นน้องนุ่นก็เข้ามาครับ ขอให้พี่เป็นต่อเลี้ยงเหล้าที่บางบาหน่อย คือเธอจับได้ว่าแฟนของเธอเนี่ยนอกใจนะครับ พี่เป็นต่อก็เลยโอเคครับผม แต่เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าเรื่องที่น้องนุ่นมาขอให้พี่เป็นต่อเลี้ยงเหล้าที่บางบาเนี่ย มันแทบไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเส้นเรื่องนี้เลยนะครับนั่นหมายความว่าเสียงที่แฟนคลับอย่างเราอยากให้น้องนุ่นและสี่สาวมีบทเยอะๆเนี่ยก็น่าจะไปถึงทีมงานแล้วละครับ อย่างน้อยนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะทำให้หนุ่มๆที่ดูซิทคอมอย่างเราก็ชื่นใจไปตามๆกันครับผม จากนั้นน้องไฝเอ้ย น้องฝ้ายนะครับ เธอก็มาที่ BKL ครับผม เพื่อนๆน่าจะจำน้องฝ้ายได้อยู่นะจะแกะตัวอย่างผมได้บอกไปแล้วนะครับ ตัวแสบเลยละครับคนนี้ ไม่งั้นจะได้ฉายาสักกะฝ้ายได้ยังไงใช่ไหม <laughs> เธอก็มาหาพี่ยมครับเพราะเธอเป็นเพื่อนกับพี่ยมก็ไม่เจอครับพี่ยมไปก่อนแล้วนะเธอก็มาคุยกับพี่เป็นต่อครับเธอบอกว่าเธอถูกแฟนนอกใจครับเธออยากกินเหล้าเมาสักหน่อยอยากให้พี่เป็นต่อเลี้ยงเหล้าเธอแต่ไม่ได้อยากไปที่เมืองบาร์นะครับขอไปที่คอนโดพี่เป็นต่อแล้วกันนะสรุปก็ไปที่คอนโดพี่เป็นต่อครับไปกันแบบ2ต่อ2เลยนะ <laughs> ตัดมาอีกทีก็นั่งกินเหล้าอยู่แล้วครับผมตลอดระยะเวลาที่เธออยู่ในห้องนั้นเธอมักจะแทะโลมขอกอดขอหอมขอจูบอยู่นั่นแหละครับจนพี่เป็นต่อน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากลครับผมโดยเฉพาะไอ้สักกะฝ้ายเนี่ยมันเป็นเพื่อนของสักกรินครับงานนี้น่าจะเป็นแผนของไอ้สักกรินอย่างแน่นอนสุดท้ายเราก็ได้เห็นจริงๆครับเพราะพี่วอกกับพี่ยมนั้นนั่งอยู่นอกระเบียงนอกคอนโดของพี่เป็นต่อครับใช้มือถือถ่ายคลิปวิดีโออยู่เราก็เดาได้เลยครับว่ามันจะเอาวิดีโอนี้ไปแบล็กเมลพี่เป็นต่อเพื่อให้พี่เป็นต่อยอมมันทุกอย่างนั่นแหละครับโดยแลกกับการที่ไม่ส่งวิดีโอให้กับน้องยาดานะ ปัญหามันอยู่ตรงที่ว่าพี่วอกเนี่ยปวดขี้ครับ <laughs> ปวดขี้หนักมากด้วยฮะทางพี่เป็นต่อน้องฝ้ายเธอก็สมหวังแล้วครับเธอได้กอดพี่เป็นต่อแล้วนะแต่พี่ยมเนี่ยไม่พอใจเลยนะครับเพราะว่าแผนจริงๆของพี่ยมคือต้องพาไอต่อมาที่โซฟาเพื่อจะได้เห็นชัดๆแล้วเอาวิดีโอไปแบล็กเมลครับผมสุดท้ายพี่วอกทนไม่ไหวขี้แตกใส่กางเกงฮะ <laughs> โชคดีที่พี่เป็นต่อหาทางหนีออกจากน้องฝ้ายด้วยการขอไปเข้าห้องน้ำก่อนครับพี่วอกก็เลยได้ไปเข้าห้องน้ำครับผมปัญหาก็คือพี่เป็นต่อออกมาจากห้องนอนของตัวเองในขณะที่พี่ยมกับพี่วอกยังอยู่ในห้องนั้นเลยนะครับพี่วอกนี่ยังอยู่ในห้องน้ำเลยนะ <laughs> คือยังไม่ได้กลับไปที่ระเบียงนะครับนี่ก็หลบหลบซ่อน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 หลบหลบกันอยู่พอสมควรแล้วครับ อีพี่วอกกระดันเสือกกดชักโครกเสียงดังโครมลงมาเลยพี่เป็นต่อว่าพี่เป็นต่อแกก็เอะใจครับเอ๊ะใครมากดชักโครกแกคงคิดในใจนั่นแหละครับแต่น้องฝ้ายก็แกล้งทำเสียงโคกคากโคกคากจากปากของเธอเพราะคิดว่าพี่เป็นต่อเป็นควายนะครับ <laughs> ก็ดูเหมือนว่าพี่ยมกับพี่วอกจะรอดตัวไปนะครับ เราก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าพี่เป็นต่อเนี่ยรู้อยู่แล้วว่ามีคนอยู่ในห้องครับผมและน่าจะรู้ถึงขั้นว่าพี่วอกกับพี่ยมอยู่ในห้องนี้ด้วยนะตอนนี้พี่เป็นต่อแกก็เนียนๆตามไปครับ พี่เป็นต่อรู้แก้วก็เลยแกล้งเรียกช่างประปามาให้ซ่อมประปาครับตอนนี้แหละครับหลบกันเจ้าละหวั่นเลยฮะเพื่อนๆดูสิครับ <laughs> หน้าตาของช่างประปานี่เอ๋อสุดๆนะครับเพราะว่าเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่กับผู้ชายคนหนึ่งโดยใส่ผ้าเช็ดตัวโดยแอบเจ้าของห้องอยู่มันแปลกๆนะ มันแม่งๆนะ น้องฝ้ายก็เลยมาบอกว่าน้องฝ้ายก็ซ่อมได้ช่างประปาก็เลยกลับไปครับแต่จริงๆน้องฝ้ายซ่อมไม่ได้หรอกครับแค่ถ่วงเวลาเพื่อให้พี่ยมกับพี่วอกเนี่ยไปอยู่ที่ระเบียงเท่านั้นแหละครับผม เมื่อไปถึงที่ระเบียงแล้วก็เข้าสู่แผนครับ ฝ้ายก็พาพี่เป็นต่อมาที่โซฟาครับผมเริ่มปฏิบัติการให้ได้คลิปวิดีโอที่ต้องการนั่นแหละครับตอนแรกผมคิดถึงขั้นว่าต้องถอดเสื้อผ้ากันเลยไหม ผมก็รู้สึกว่าไอ้ฝ้ายหรือไอ้สกาฝ้ายเนี่ยไม่น่าจะเอาเรื่องนี้ด้วยนะ <laughs> แต่สกาฝ้ายชอบพี่เป็นต่ออยู่นะสุดท้ายเธอก็แกล้งบอกกับพี่เป็นต่อว่าเธอเศร้าเพราะว่าแฟนของเธอเนี่ยนอกใจเธอครับทำยังไงถึงจะทำให้เธอลืมเรื่องนี้ได้ครับพี่เป็นต่อก็เลยบอกว่าหากิจกรรมทำดีเธอก็นึกขึ้นได้เลยครับดีครับหันมาจูบปากพี่เป็นต่อเลยครับเนี่ยคือกิจกรรมที่ทำแล้วลืม <laughs> เรื่องผัวไปนอกใจอะครับ <laughs> และแล้วก็เปิดตัวไอ้สักกรินกับนักศึกษาวิชาชั่วออกมาครับ <laughs> แต่นักศึกษาวิชาชั่วขี้แตกใส่ผ้าเช็ดตัวเรียบร้อยแล้วละครับต้องรีบไปเปลี่ยนชุดครับผม <laughs> สักกรินทำการข่มขู่ทันทีครับถ้ามึงคิดจะลบวิดีโอที่ไอ้อุ๊ดลงอ่างอีกและเที่ยวยุ่งกับเรื่องคนอื่นไปทั่วเนี่ยกูจะเอาวิดีโอนี้ให้น้องยาดาดูพี่เป็นต่อก็กลัวใช่ครับแต่กลัวเหมือนแกล้งกลัวนั่นแหละครับดูออกนะพวกเราดูออก และแล้วพี่ว่าก็ออกมาจากห้องครับแต่จังหวะที่แกออกมาเนี่ยเนื่องจากผ้าเช็ดตัวผืนใหญ่ใช้ไปแล้วเหลือผ้าเช็ดตัวผืนน้อยครับเอามาห่อตัวนั่นแหละครับจังหวะแกเดินออกมา น้องฝ้ายหันไปมองเห็นพอดีแกหมุนตัว
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
ดากโผ <laughs> ให้น้องฝ้ายเห็นคือคุณนุ้ยอ่ะเธอไม่คิดว่าเธอมาแสดงที่เป็นต่อแล้วจะได้เห็นตูดพิธีกรคู่ขวัญของเธอนะ <laughs> เธอตกใจหลุดจากบทเลยฮะร้องว้ายแล้วก็ <laughs> ปิดปากยิ้มหัวเราะชี้ให้พี่เป็นต่อกับพี่ยมดูเลยนะครับเหมือนแบบว่าเฮ้ยมันหลุดหรือเปล่าเกือบจะหลุดนะครับแต่นักแสดงก็คือนักแสดงนะไปกันต่อได้ครับพี่วอกนี่ก็ได้นะ <laughs> เชิญคู่หูพิธีกรมาก็ <laughs> ดันโชว์ตูดให้เธอเห็นแล้วกลับไปจะเป็นยังไงเนี่ยคุณนุ้ยจะมองพิธีกรคู่หูของเธอเหมือนเดิมอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ <laughs> เอาจริงๆตรงนี้ไม่รู้จะขำหรือจะสงสารคุณนุ้ยดีนะครับ <laughs> หลังจากที่เรื่องราวจบสิ้นแล้วทุกคนก็ออกไปจากคอนโดของพี่เป็นต่อครับ แต่พี่เป็นต่อนั่งยิ้มแล้วก็หัวเราะอยู่คนเดียวอยู่ที่นั่น คนดูอย่างเราก็ไม่รู้นะครับว่าพี่เป็นต่อรู้สึกว่าตัวเองชนะแบบไหนเพราะจริงๆแล้วพี่ยมก็มีคลิปวิดีโอพี่เป็นต่อก็ไม่ได้เฉลยด้วยนะครับว่าแกชนะแบบไหน จนเราได้มารู้ในวันรุ่งขึ้นครับที่ BKL จริงๆแล้วพี่เป็นต่อกับสักกะฝ้ายเนี่ยรู้กันมาก่อนครับเธอช่วยพี่เป็นต่อนำ SD card ที่มีคลิปพี่อู๊ดลงอ่างแถมลบคลิปที่พี่ยมเพิ่งถ่ายพี่เป็นต่อไปเมื่อวานนี้ลบไปแล้วด้วยครับ และนี่คือชัยชนะของพี่เป็นต่อที่เราสงสัยนั่นเองครับผมแกนี่ชนะตลอดเลยนะยังว่าเนาะสาวๆก็ยอมแกหมดทุกอย่างแหละครับแต่อาจจะไม่ใช่สำหรับสักกะฝ้ายนะเพราะฝ้ายเองเอาเงินจากพี่เป็นต่อ 2,000 ครับผม <laughs> เอาจริงๆนะเพื่อนพี่ยมแต่ละคนนี่ไม่เรื่องเงินก็เรื่องผู้หญิงหรือก็เรื่องผู้ชายนั่นแหละ <laughs> ชีวิตมันก็วนๆอยู่อย่างเงี้ยนะเมื่อพี่ยมเข้ามาก็ขู่พี่เป็นต่อให้ไปซื้อไก่มาให้กินเลยครับผมพี่เป็นต่อกำลังจะไปครับพี่วอกเลยถามว่าคลิปก็ลบไปแล้วมึงจะเป็นเบ้ให้มันทำไมอีกเนี่ยพี่เป็นต่อก็เลยบอกว่าไอ้ความโง่ความควายของพี่ยมนี่แหละมันจะมีประโยชน์ในวันข้างหน้าครับ <laughs> สุดจริงๆครับผม ผมถามจริงพี่อยู่กันได้ยังไงเนี่ยในออฟฟิศเนี่ยถ้าเป็นผมผมจะลาออกจากออฟฟิศนี้ไปแล้วนะ <laughs> เพราะว่ามันมีแต่มิจฉาชีพหรือไม่ก็โจรครับคนดีนี่หายากเหลือเกินครับผม <laughs> เอาจริงๆนะสุดท้ายก็วนมากับการแก้แค้นเอาคืน เหมือนคลิปที่ผมเคยพูดไปเลยนะครับแต่ก็ดูกันไปเลยครับดูกันจนกว่าจะถึงตอนอวสานนะเนาะ มันก็น่าจะเร็วๆนี้ละมั้งเร็วที่ว่าไม่น่าจะใช่ปีนี้นะครับน่าจะเป็นปีหน้านะน่าจะปิดตัวลงแล้วล่ะ ส่วนเรื่องของฝั่งผู้หญิงที่มินิมาร์ทของพอใจนี่พูดอีกแล้วนะครับโคตรไร้สาระฮะ เอาเรื่องเจมินเป็นหลักเลยชอบโกงชอบพนัน แล้วก็โกงคนอื่นอะไรประมาณนี้แล้วก็จบเห็นไหมฮะ <laughs> มันมีสาระมากเลยนะ จนเราแทบไม่อยากจะดูแล้วนะครับในส่วนของฝั่งผู้หญิงนะ ถามจริงนะครับเพื่อนๆเมื่อซิทคอมที่เราชื่นชอบเนี่ยเรื่องราวเริ่มวนๆซ้ำๆอยู่บ่อยครั้งขนาดนี้เพื่อนๆจะยังติดตามซิทคอมเรื่องนี้อยู่ไหมครับแล้วถ้ายังติดตามอยู่ขอถามเหตุผลเพื่อนๆหน่อยครับทำไมถึงยังติดตามอยู่ลองคอมเมนต์ไว้หน่อยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
เรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดไม่ว่าฟองฟอนคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิ์รักษา